หลังจากได้แบบบ้านสวนมาในช่วงปลายปี 2567 ต่อไปก็ต้องถมที่เพื่อเตรียมสร้างบ้าน และแน่นอนคำถามยอดฮิตก่อนถมที่สร้างบ้านก็คือ ถมที่แล้วสร้างบ้านได้เลยไหม ถมที่สูงจากถนนหน้าบ้านกี่เซนติเมตรดี คลิปนี้มีคำตอบครับ บ้านสวนของพี่อ้นเป็นบ้านชั้นเดียวก็จริง แต่พี่อ้นเลือกลงเสาเข็ม เพื่อให้โครงสร้างบ้านแข็งแรง ไม่มีปัญหาตามมาในอนาคต เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเพิ่งถมดิน หรือถมดินไว้เป็นปีๆแล้ว ก็สามารถสร้างบ้านได้เลย ส่วนถมที่สูงจากถนนหน้าบ้านกี่เซนติเมตร หลายๆผู้รู้ก็แนะนำ 30 เซนติเมตร 60 เซนติเมตร และ 100 เซนติเมตร แต่พี่อ้นจะพิจารณาจากประวัติน้ำท่วม และพื้นบ้านที่ยกสูงจากพื้นเป็นหลักครับ และนี่คือระดับน้ำท่วมเมื่อปี 2554 สูงประมาณ 60 เซนติเมตรจากระดับถนน บ้านสวนของพี่อ้นยกพื้นสูง 60 เซนติเมตร พี่อ้นจึงเลือกถมที่สูง 30 เซนติเมตรครับ เพื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆ ลองนำไปปรับใช้กันครับ คลิปนี้ถมที่เสร็จแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ